นะคะเดี๋ยวขอทักทายแป๊บนึงมีใครเข้ามาหรือยังเอ่ย ใครพร้อมแล้ววอร์มรอเลยนะคะ แพ้พร้อมแล้ว เริ่มจาก นั่งทับส้นเท้านะคะ ยกสะโพกขึ้น กางเข่าเล็กน้อยนะคะให้เท่ากับช่วงสะโพกหรือช่วงหัวไหล่นะคะ จากนั้นนะคะ เอามือ วางที่ช่วงเอวนะคะ ช่วงเอวหรือช่วงสะโพกนะคะ ข้อศอกเราจะไม่กางไปด้านข้างนะคะเราจะหุบศอกเข้ามา ให้ตรงไปด้านหลังตรงๆนะคะ ยกอกเปิดไหล่ค่ะ หายใจเข้า ค่อยๆดันสะโพกไปด้านหน้า หายใจออกเอนตัวไปด้านหลังค่ะ พร้อมกับเงยหน้ามองตรงไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้ายกตัวกลับมาค่ะ ท่านี้ค่อยๆฝึกนะคะ ค่อยๆ เอนตัวไปด้านหลังเพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะคะ ลดแขนลงค่ะ ค้างขาไว้นะคะกางแขนค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกบิดไปทางซ้าย ค้างไว้3ลมหายใจค่ะ หายใจเข้าบิดกลับมาค่ะ หายใจออกบิดไปข้างขวาค่ะ ค้างไว้3ลมหายใจเช่นกันนะคะระหว่างค้างท่าหายใจเข้าลึกๆยาวๆนะคะ หายใจเข้าบิดกลับมาหายใจออกลดแขนลงค่ะ ทีนี้ยังอยู่ท่าเดิมนะคะเอามือประสานกันเปิดหัวไหล่ไปด้านหลังยกอกขึ้น หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยกแขนขึ้นเท่าที่ทำได้นะคะ ค้างไว้ 3-5 ลมหายใจค่ะ ค่อยๆลดแขนลงค่ะ ปล่อยมือแล้วลดสะโพกนั่งทับส้นเท้าค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกก้มตัวลงไปสุดท้ายชายโพสค่ะ แล้วค่อยยกตัวกลับขึ้นมายกสะโพกกลับขึ้นมาค่ะ เราจะก้าวขาซ้ายไปด้านหน้าทำมุม 90 องศานะคะ มือซ้ายวางด้านในของเท้านะคะ วางชิดติดกันกับเท้าเลยนะคะ ยืดแขนให้ตรง ยกแขนขวาจากด้านข้างขึ้นตรงไปด้านบนค่ะ มองตามปลายนิ้วมือขวาค่ะ ค้างไว้ 3 ลมหายใจค่ะ แล้วลดแขนลงค้างขาไว้นะคะ มือขวาวางข้างเท้าด้านในค่ะ แล้วมือซ้ายยกขึ้นหาเพดานค่ะ แล้วลดมือลงค่ะ ทีนี้ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจเข้ายืดค่ะ หายใจออกขยับเท้าไปด้านหน้าเล็กน้อย แล้วกดสะโพกลงไปตรงๆนะคะ ถ้าเข่าเลยให้ขยับเท้าไปด้านหน้าอีกนะคะ กดสะโพกลงไปด้านหน้าให้รู้สึกตึงที่ขาด้านขวานะคะ หน้าขาด้านขวาได้ทำงานนะคะ จากนั้นเอามือวางที่หัวเข่าค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่อยๆเอนตัวไปด้านหลังมองตรงไปด้านบนเพดานค่ะ ค่อยๆยกสะโพกกลับมาตรงกลาง เปลี่ยนข้างค่ะ ยกขาขวาไปด้านหน้าค่ะ เอามือซ้ายวางข้างขาขวาค่ะ หายใจเข้ายกมือขวาขึ้นหาเพดานค่ะ ค้างไว้ 3-5 ลมหายใจค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เอามือขวาวางชิดหน้าขาขวานะคะ แล้วยกมือซ้ายขึ้นหาเพดานค่ะ แล้วยก วางมือลงที่ปลายเท้าเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆยืด เท้าขวาไปด้านหน้านะคะ เราจะเปิดสะโพกซ้ายกันนะคะ ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาเอามือวางที่เข่านะคะ ค้างไว้ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดันลำตัวไปด้านหน้าดันสะโพกไปด้านหน้ายก หนักเงยหน้าขึ้นหาเพดานค่ะ ยืดกล้ามเนื้อ หน้าขาซ้ายนะคะ แล้วค่อยๆ เก็บขาขวากลับมาค่ะ แล้วนั่งทับส้นเท้าอีกครั้งนะคะ เหยียดมือไปด้านหน้า เป็นท่าหมอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค้างไว้ 3-5 ลมหายใจแล้วค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโยคะ โฟลว์โยคะเบื้องต้นในวันนี้นะคะ เอาท่าวอร์มเล็กๆน้อยๆเอาท่าฝึกเล็กๆน้อยๆมาฝากก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะค่อยๆเพิ่มเลเวลในความยากเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ